สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุดรพารวยนะครับ ครับมาแล้วนะครับ มาพบกันกับฮานอยวันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับตัวเลขมงคลสำหรับฮานอยวันนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวเลขที่ ชุด 3 ตัวนะครับ 3 ชุดนะครับ แล้วก็ชุด 2 ตัวอีก 10 ชุดนะครับ ก็ประกอบไปด้วย 835 นะครับ 537 816 นะครับ นี่คือชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวก็ประกอบไปด้วย 15 84 06 83 69 97 46 56 09 และ 59 ครับ ยังไงก็ขอให้สมาชิกเรา เฮงๆรวยๆในวันกุมภาพันธ์วันที่ 14 นี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอุดรพารวยนะครับ พบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs>